นี่คือส่วนที่เราทำลงไปทั้งหมดเลยนะครับผมก็จะเป็น ตู้นะครับผมตู้คือเราได้ทำการทำสีแล้วก็เปลี่ยนยางขอบตู้ให้ใหม่ทุกบานเลยนะครับผมอันนี้เราทำสีให้ใหม่นะครับผม สาดสีอะไรให้ใหม่เนาะสภาพก็คือ เดิมๆเลยครับผมยังไม่ได้ผ่านการใช้งานเนาะคัสซีนี่เราก็มีเก็บสีมาให้นะครับผม ทั้งคันเลยก็ว่าได้เนาะสีคัสซี ส่วนพื้นตู้อะไรนี่ก็เห็นไหมไม่รั่วไม่ผุนะครับผม สวยๆงามๆเลยคันนี้พร้อมวิ่งงานอย่างแน่นอน สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KUM รถบรรทุกมือสองครับวันนี้เรามีรถอัปเดตมาขายให้คุณผู้ชมอีกแล้วคันนี้ก็เพิ่งออกมาจากอู่สดๆร้อนๆเลยนะครับผมคันนี้ไปทำการบิ้วสีตู้มาใหม่เนาะก็เด็ดคันนี้เลยจอดรออยู่แล้ว คันนี้ครับเป็น6ล้อตู้10บานเนาะ Hino Mega 212 แรงคันนี้ปี54นะครับผม ด้านหน้าก็คือเดิมๆเลยก็มีสีหมวกเนาะที่เราเก็บมาให้บ้างเล็กน้อยนะครับผม ลวดลายอะไรก็จะสีก็จะเข้ากับสีตู้เลยเนาะ พวกด้านหน้าส่วนหัวเนี่ยเราไม่ได้ยุ่งไม่ได้ทำอะไรเลยก็มีพวก ขัดสีทำความสะอาดบ้างเล็กน้อยนะครับผมเพื่อไม่ให้มันเก่าเนาะ คันนี้รหัสเป็น FG8J นะครับผม6ล้อตู้10บานเนาะด้านข้างอะไรนี่คือสวยงามเลย เห็นไหมสีหมวกนี่คือ เข้ากับสีตู้เลยครับผมสีแดงสดๆเลยเนาะ เรามาดูกันที่ยางก่อนเลยยางคันนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะสวยงามเนาะร่องนี่คือแบบว่าลึกมากถ้าเข้าไปได้เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะ เห็นไหมร่องคือสภาพยังน่าใช้งานอยู่เลยนะครับผมสวยๆเลยแล้วก็ตรงนี้เลยนี่ที่เราทำมาให้เนาะ ดุมแดงกระทะเงินนะครับผม signature ของเราเนาะแล้วก็คันนี้มีนี่เลยที่ปิดหัวน็อตมาให้ด้วยนะครับผม สวยงามเลยครับผมสำหรับล้อเนาะแล้วก็ย้ายมานี่เลยครับผม นี่คือส่วนที่เราทำลงไปทั้งหมดเลยนะครับผมก็จะเป็น ตู้นะครับผมตู้คือเราได้ทำการทำสีแล้วก็เปลี่ยนยางขอบตู้ให้ใหม่ทุกบานเลยนะครับผมคือแบบว่ายางขอบตู้นี่ใหม่ทุกบานเลย สีก็เป็นสีแดงสดๆเลยนะครับผมตัดกับสีขาวนะครับสวยงามเลยคันนี้ พี่แพนให้ดู สภาพตู้ทั้งหมดเลยเนาะ ประมาณแบบ สะอาดตามากๆครับผมขาวตัดแดงเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆแล้วก็ราวกันมอไซค์เราก็เก็บสีมาให้ใหม่นะครับผมขาวตัดแดงเช่นเดิมเนาะ เรา ดูคัสซีดูช่วงล่างกันสักหน่อยนึง เห็นไหมเพลาน้ำมันไม่เยิ้มนะครับผมใช้งานได้ตามปกติเลยแล้วก็คัสซีนี่เราก็มีเก็บสีมาให้นะครับผม ทั้งคันเลยก็ว่าได้เนาะสีคัสซี ส่วนพื้นตู้อะไรนี่ก็เห็นไหมไม่รั่วไม่ผุนะครับผม สวยๆงามๆเลยคันนี้พร้อมวิ่งงานอย่างแน่นอน จบไปครับผมสำหรับด้านล่างเนาะย้ายมาที่ล้อหลังล้อหลังแล้วก็ทำสีให้นะครับผม เป็นเพลาแดงแล้วก็กระทะเงินเนาะนี่ ส่วนยางอะไรนี่ก็ไม่แพ้ยางหน้าเลยนะครับผมเป็นยางเรเดียนเรียบร้อยแล้ว บางโคนนี่ก็มาจากเจ้าของเก่าอยู่แล้วนะครับผมสภาพก็คืออย่างนี้เลยนี่ วิ่งไม่มีฝุ่นไม่มีโคลนกระเด็นอย่างแน่นอน เห็นไหมให้ดูอีกสักหนึ่งรอบก็คือด้านข้างนี้คือแบบว่าสวยๆงามๆเลย สภาพพร้อมวิ่งงานนะครับผมขับใช้งานได้ปกตินะครับผม ย้ายมาที่ด้านท้ายเลยด้านท้ายนี่ก็ออกแนวดุๆนะครับผมเพราะว่ามีสีดำตัดมาด้วยเนาะ คือด้านท้ายนี่ดุๆเลย แล้วก็มีลวดลายแจมมาเล็กน้อยสภาพจะประมาณนี้ครับผม ส่วนด้านท้ายนี่ก็เห็นไหมไฟตรงนู้นเราก็เปลี่ยนอะไรให้ใหม่นะครับผมสภาพคือใช้งานได้ปกติไฟติดทุกหลอดทุกดวง แล้วเราก็ย้ายมาที่สภาพตู้ข้างในเลย อันนี้เราทำสีให้ใหม่นะครับผม สาดสีอะไรให้ใหม่เนาะสภาพก็คือ เดิมๆเลยครับผมยังไม่ได้ผ่านการใช้งานเนาะสเปคคันนี้ยาว7.40 เมตรนะครับผมสเปคคร่าวๆเนาะความยาวตู้คันนี้ จบไปสำหรับด้านในตู้เราไหลต่อมาที่ด้านข้างนี้เลย ข้างนี้ก็เช่นกันนะผมสภาพเหมือนกันเลย สีขาวสะอาดตามากๆตัดกับสีแดงเนาะสดๆเลยสวยๆเลยคันนี้ออกแดดคือแบบว่าเล่นกับแดดได้อย่างดีเลย สภาพโดยรวมครับผม สีล้ออย่างที่บอกเราทำมาหมดแล้วเนาะลืมคันนี้มียางอะไหล่นะครับผมยางอะไหล่อยู่ครบนะ ก็พวกคัสซีอะไรนี่ก็ยังไม่ผุเลยเห็นไหม ดูได้เลย หรือถ้าใคร ยังไม่สุดเนาะก็มาดูตัวจริงได้ครับผมรถคันนี้จอดอยู่ที่เส้นเลี่ยงเมืองไฟฟ้าชลบุรีนะครับผมนี่คือที่อยู่ของเต็นท์เราเลยมุ่งหน้าบางแสน คันนี้ปลายท่อคือ ยิงออกมาทางด้านข้างเนาะเป็นปลายสแตนเลสนะครับผม เห็นไหมราวกันมอไซค์นี่คือเก็บมาให้แบบเนียนๆเลยอะเรียกได้ว่าเนียนมากๆแล้วก็ตู้นี่อะ อีกสักหนึ่งรอบครับผม เพื่อความจุใจเนาะ แต่ว่ามันสวยมากๆเลยนะสีมันแบบสะอาดตามากๆประมาณนี้เนาะสำหรับรอบๆรถนะครับผมก็ภายนอกนี่ค่อนข้างจะสวยงามพร้อมวิ่งงานเดี๋ยวเราพาขึ้นไปชมภายในกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงโอเค ภายใน ปี 54 คันนี้แอร์เย็นนะครับผมใช้งานได้ปกติเลย เบาะนี่คือลายเดียวกัน ดูเห็นไหม ไม่มีชำรุดไม่มีขาดเลย แล้วก็ตรงนี้เราหุ้มมาให้ใหม่นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ชำรุดได้ บ่อยๆเลยเนาะหลายๆคันก็จะชำรุดช่วงนี้เนาะ ด้านลงด้านหลังอะไรนี่ก็สวยงาม เบาะหลังอยู่ครบ คันนี้เกียร์เป็นระบบธรรมดานะครับผม เดินหน้า6 สปีดถอยหลัง1เกียร์ เบรกมือยังตึงๆอยู่เลยนะครับ เห็นไหมแอร์อยู่ครบใช้งานได้ปกติคันนี้มีเพลงให้ฟังนะครับผม
มันนี่ที่ดินรถยนต์และเจ็ตสกี
วิทยุใช้งานได้ตามปกติ หลังคาสภาพสมบูรณ์ไม่มีชำรุดเลย พวงมาลัยนะครับผมสมบูรณ์มากๆไม่ชำรุดเลยนะครับ คันนี้หน้าไมล์อยู่ที่ 820,000 กว่าโลปี 54 วิ่งไปแค่ 820,000 กว่าโลนะครับผม สภาพโดยรวมสมบูรณ์น่าใช้งานมากๆเลยคันนี้ เหมาะมากๆเลยนะครับผมใครที่กำลังมองหาอยู่เนาะสภาพภายในนี่สมบูรณ์มากๆ โอเคครับผมจบไปเนาะสำหรับภายในรถแล้วก็รอบๆตัวรถเดี๋ยวเรามายกหัวให้ดูเครื่องกันสักเล็กน้อยนะครับ คันนี้212แรงม้าเครื่องยนต์ยังเดินเบาแบบเงียบๆอยู่เลยน้ำมันไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับตามประเก็นนี้ไม่มีเลย น้ำมันไม่ดันนะครับผมน้ำหม้อน้ำสภาพปกติเนาะ ประมาณนี้ ปี54ยกขึ้นลงง่ายๆเลยครับผม ประมาณนี้เนาะสำหรับปี 54 นะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหา6ล้อตู้10 บานนะครับผมขอฝากเจ้าคันนี้ไว้เป็นตัวเลือกด้วยเนาะก็เพิ่งออกมาจากอู่สดๆร้อนๆเลยแล้วก็โปรเดิมครับผมเครดิตดีมีรถแล้วใช้เงินออกรถ 100,000 บาทสำหรับเจ้าคันนี้นะใครมีรถแล้วเนาะ สามารถออกรถได้เพียงแค่ 100,000 บาทนะครับผมรับรถจบได้เลยแล้วก็ส่วนราคา ของเจ้าคันนี้นะครับผมสงวนอยู่ที่ 1,170,000 บาทเนาะ ฟังไม่ผิดครับ 1,170,000 บาทถ้าใครอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะครับผมเข้าไปดูได้เลยที่ Facebook Fanpage หรือว่า Line แอดนะครับผมทักเข้ามาสอบถามข้อมูลได้เลยเนาะส่วนเบอร์โทรศัพท์ก็ 0813739793 ครับผมโทรมาได้เลยครับเรารอรับสายตลอด 24 ชั่วโมงแน่นอนสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยคลิปหน้าเราจะทำอะไรกันต่อฝากติดตามด้วยครับผมวันนี้สวัสดีครับ